สวัสดีครับ ผมชื่อแมวหรือเรียกผมว่าน้องแมวก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนิกกี้หรือเรียกผมอีกอย่างว่าเฮียนิกกี้ก็ได้นะครับ เป็นไรแมว
ผมอะครับผมไม่รู้ว่า บทบาทและประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นยังไงอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวพี่ช่วยบอก
แล้วไหนจะอุปกรณ์อีกล่ะครับ
ไม่เป็นไรเราก็ช่วยกันหาสิ มีตั้งหลายอย่างนะที่เราควรจะเรียนรู้
ครับ ถ้างั้นพี่พาผมไปดู บทบาทและประโยชน์ของเทคโนโลยีหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศมี 5 อย่างคือ 1. คอมพิวเตอร์ 2. สแกนเนอร์ 3. แฟลชไดรฟ์ หรือแฮนดี้ไดรฟ์ 4. กล้องดิจิตอล 5. แผ่นซีดี และประโยชน์ของ เทคโนโลยีสารสนเทศคือ ช่วยให้หางานต่างๆได้ หรือถ่ายภาพวิวต่างๆ เพื่อให้ไปแสดงถึงความสวยงามและความเคารพ หรือถ่ายไว้เพื่อ การโชว์เพื่อให้รู้สึกว่า ภาพนั้นอยู่ระลึกถึง อยู่ในจิตใจทำให้เราระลึกถึงตอนที่เราไปตอนนั้นได้ไง ทำไมไม่หยุดร้องไห้อีกล่ะ พี่ก็บอกไปหมดแล้วไง
พี่ยังไม่บอกผม ว่า วิธีใช้ที่ถูกกับวิธีใช้ที่ผิดเป็นยังไงบ้างครับ
นะเดี๋ยวพี่จะช่วยบอกให้นะ เอาละเราไปดูกันเลยนะ วิธีใช้ที่ผิดคือนำไปเล่นเกม ทำให้ เทคโนโลยีสารสนเทศไร้ประโยชน์เพราะเราทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เอาล่ะจำได้หรือยัง ไหนลองทวนให้พี่ฟังสิว่าการใช้ที่ถูกต้องเป็นยังไง การใช้ที่ถูกต้องคือดูข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติต่างๆและใช้ในประโยชน์ที่มีสาระหรือทำคำนึงถึงสภาพแวดล้อมดูการจัดการงานหรือว่าการดูแลรักษาหรือวิธีแก้ไขครับ และวิธีใช้ที่ผิดเราทำยังไง วิธีใช้ที่ผิดคือนำไปเล่นเกมและทำในสิ่งที่ไร้สาระหรือไร้ประโยชน์ครับ เรามาดูสมาชิกในกลุ่มที่จัดทำงานนี้เถอะครับ 1. ได้แก่เด็กหญิงปณิธิยาลีกุลเลขที่ 34 ชั้นป .4/1 2. เด็กชายณัฐพงษ์คำเงิน เลขที่ 15 ป .4/1 3. เด็กชายที่ชัยนิติกุล เลขที่ 2 ป .4/1 และเรามาดูคนที่สมาชิกในกลุ่มจะเอาไปนำเสนอกันเถอะ เสนอคุณครูเบญจพรศรีสุกอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ